สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ สวัสดีตอนบ่ายแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ
นั่นล่ะบอกว่าบ่โสดบ่อนุ
สวัสดีแม่ๆตอนบ่ายๆนะครับ โอ้ยกองเอียงเนาะบัดนี้เนาะกองเอียงเนาะกล่องอะไรเนาะนี่เนาะขออนุญาตแกะกล่องก่อนนะครับ สวัสดีแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมตอนนี้นะครับ กล่องชุดน้องมานะหรือเปล่า น่าจะเป็นกล่องชุดน้องมานะน่าแกะอยู่ใส่ละมาหลายมือแล้วล่ะครับก็ได้บ่มีโอกาสได้แกะจักเทื่อขออนุญาตแกะนะครับโอ้ยกล่องอันนี้โอ้ยโอ้กล่องชุดน้องมานะคุณแม่กล่องชุดใส่ชุดนี้นะครับ รับเชิญนะครับ ชุดรับเชิญเดี๋ยวต้องเอาไปไปไปร้านเขาซักรีดก่อนเพราะมันเปื้อนเนาะครับ ต้องต้องเพราะว่าบ่ได้เอามานำชุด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 สีเดียวกันกับโบเจ้าลืมสิ้นผู้บ่าวนาเมืองหนองบัวอาวามัวบ่าวคู่ลืมเห็ดผมอยู่ค่ะ สวัสดีแม่ๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดี ทุกท่านที่เข้ามารับชมเลยเด้ออ่ะคลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ มาแกะกล่อง มาแกะกล่องให้กับแม่ๆ เป็นกล่องชุดน้องมานะนี่แหละครับแม่ๆอ่าจะจะใส่วันที่อ่า ยี่สิบแปดนี้นะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ คุณแม่ท่านไหนยังไม่ได้เข้ากลุ่มเด้อ อย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับ คุณแม่ เตรียมใจพร้อมหรือยังจะรักพี่ สองชีวีจะร่วมทางไม่หวั่นไหว ส่วนพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมเต็มใจ ยากเพียงใดพี่ไม่แค่แม้นิดเดียว หนทางเที่ยวมีหลายด้านตัดทุกทางอ้ายบ่เกี่ยง เจ้าผู้เดียวพี่เลี้ยงได้ สิจนให้ พี่บ่แนงสมความแพง โอ้ยนอโอ้ยนอ คนงามเอ้ย ซ้อมเพลงใหม่ไว้แล้วอีแม่อย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อซ้อมเพลงใหม่ไว้แล้วนะครับ เธอพร้อมหรือยังคุณแม่ครับเพลงใหม่สดๆร้อนๆนะครับเพิ่งแกะเพิ่งซ้อม ผู้ใดแม่ๆอยากฟังอ่าเสียงสดๆเสียงแบบมีดนตรีอ่าแบบม่วนๆก็เข้าไปฟังได้เลยแล้วก็มีผลงานเพลงคู่อีกนะครับกับน้องฮักแพงแล้วก็ยังมีพอวัดอีกพร้อมนะครับวันที่ยี่สิบแปดที่จะถึงนี้แล้วก็ วันที่สองนะครับวันที่สองอ่างานของพี่กลุ่มปิดพี่เคชเชยนะครับวันที่สอง วันที่สี่นะครับงานอ่า หมากเม่านะครับของคุณแม่อึ่งนะครับ อ่าวันที่สี่นะครับ อ่าวันวันที่สี่ แล้วก็ประมาณวันที่สิบห้าก็มีงานรับเชิญอีกงานหนึ่ง นะครับแล้วก็มีงานอีกงานหนึ่งอ่ะ งานวัดนะครับเป็นของคุณแม่รักนาเตียงนะครับของปีหน้านะครับจองข้ามปี น้องมานะจองข้ามปีไหมนี่ นะครับ สวัสดีแม่พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่ โอ้มื้อนี้มาแกะกล่องเบิ่งโอ๊ยกล่องอิหยังกะว่าอยู่กล่องอิหยังสิกล่องสุดเจ้าของ นะครับเดี๋ยวไปหาร้านอ่ะ เพราะว่ามันมันมีอันห้อยดำอยู่กางเกงก็เลยไม่ค่อยได้ใส่แต่ว่าเอาไปร้านอ่า เอาไปร้านซักรีดก่อน นะครับ เอาไปใส่วันที่ ยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับบ่ฮู้ว่าจะออกมาเป็นหน้าตาจั่งใดให้แม่ๆรอติดตามเด้อแม่ๆเด้อครับเด้อนะครับ ฝากอ่าอย่าลืมนะครับงานรับเชิญกลุ่มปิดเนี่ยแหละครับ อย่าลืมเด้อเข้าไปให้กำลังแรงใจบักหลานำครับแม่ๆเตรียมใจพร้อมหรือยังจะรักพี่ สองชีวีจะร่วมทางไม่หวั่นไหว ส่วนพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมเต็มใจ ยากเพียงใดพี่ไม่แคร์แม้นิดเดียว หนทางเที่ยวมีหลายด้านตัดทุกทางอ้ายบ่เกี่ยง เจ้าผู้เดียวพี่เลี้ยงได้สิจนหาย พี่บ่แนงสมความแพงเว้ยเว้ยนอโอ้ยนอโอ้ยอยากร้องเพลงผลงานเพลงนี้อันมักมานานแล้วครับ แต่ว่าบ่ค่อยได้ร้องนะครับคุณแม่แต่ว่าปีนี้ จะเอามาเตยเดี๋ยวให้แม่ๆไปลองฟังกันนะครับ วันที่อ่าในกลุ่มในกลุ่มปิดนะครับ ว่าเป็นตามาเตยเดี๋ยวบ่พอลองคือบ่ไปตัดสินซอยกันเด้อแม่ๆเด้อนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณอีพ่ออีแม่ที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ให้บักหลานำเด้อมื้อนี้อ่าเพิ่งตื่นอีพ่ออีแม่นะครับเพราะว่าตอนแลงมันบ่ค่อยอยากนอนตัวอีแม่แล้วก็ร้องเพลงซ้อมเพลงไปนั่นน่ะเนาะแม่ๆเนาะอ่าดูแลสุขภาพนำเด้อครับเด้อขอบคุณทุกกำลังใจครับ